โอเคครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยลูกค้าขอน้ำมันเต็มถังจัดให้26กิโลเมตรเองนะลูกค้าไม่ยอมมาดูรถและไม่เคยเห็นรถสักครั้งเดี๋ยววันนี้จะไปส่งลูกค้าขอบพระคุณนะครับพี่กนิกา ที่ไว้ใจและเลือกใช้บริการของทางเรา ไปกันเลย ลูกค้าลองคิดดูนะครับระยะทางจากบ้านลูกค้ามาที่เต็นท์ผมเนี่ย26กิโลเมตรนะเขาไม่มาดูแล้วก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นพอผ่านปุ๊บผมก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านวันนี้นะลูกค้าไม่เคยเห็นรถสักครั้งเดียวเลยนะครับคิดดูว่าลูกค้าจะเชื่อใจผมขนาดไหนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ผม confirm feeling ของรถคันนี้ขับดีมากเครื่องเกียร์เปลี่ยนชิด smooth ความร้อนน้ำดันหมดห่วงและ option นี่แบบว้าวมากๆเลยนะคันนี้ได้หลังคาซันรูฟมาด้วยนะนี่ ว้าวๆเลยนะครับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์หมดทุกจุดลูกค้าที่รออยู่ปลายทางไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ confirm ถึงแล้วแต่น่าจะหลง นี่มันซอยตันนะเนี่ย แต่น่าจะเป็นคอนโดเนี่ยละมั้งเดี๋ยวโทรหาลูกค้ากัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกค้า
ค่ะ
ผมเข้ามามันเป็นซอยตันลูกค้าอยู่คอนโดไหนเอ่ย
คอนโด The Privacy ท่าผาค่ะ
น่าจะอันนี้แน่เลยนะ ที่เป็นตึกเขียวๆใช่ไหมครับผมเข้าซอยคริสตจักรมายังไม่ถึงมั้ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อไปเข้าซอยคริสตจักรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือมันจะมีคอนโดอยู่ข้างๆเห็นไหมคะ
ครับเห็นครับ
ขวามือ
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะคอนโดนั่นเลยค่ะ
ขวาถึงแล้วนะครับอาเวซี่ น่าอยู่นะ ติดรถไฟฟ้าด้วย เคสเนี้ยเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลย จัดได้เต็มและไม่เคยเห็นรถด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเห็นรถวันแรกจะเป็นยังไงบ้าง ขออย่างเดียวคือ ขัดไฟหน้าให้หน่อยแล้วก็น้ำมันเต็มถังจัดให้ตามสั่งทุกอย่างเดี๋ยวมารอดูกันว่าลูกค้าจะยิ้มกว้างขนาดไหนสวัสดีครับ อยู่กระทุ่มแบนเหรอ โอ้ยทำไมไม่ไปดูหน่อยติดใหม่ได้ไหมพี่
ไม่เป็นได้ค่ะได้เลยได้เลยค่ะได้เลย
ติดไหมรบกวนตรงนี้ได้ไหมโอ้ขอโทษครับ
ได้เลยค่ะ
ผมเพิ่งเห็นว่า
ไม่ไปดูเพราะไว้ใจ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ผมเพิ่งเห็นว่าเอ้ยอยู่กระทุ่มแบนวัดท่าไม้ใกล้ๆผมเลยนะพี่อยู่กระทุ่มแบนได้ปะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ๋อเปล่าค่ะนี่เพื่อนมาดูมาช่วยดูให้ใช่
อ๋อ เอามาช่วยดูลองดูก่อนครับลองดูก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้บอยก็ซื้อพวงมาลัยมาให้แล้วด้วย
ได้ค่ะโอเค
แล้วก็ น้ำมันก็เติมให้เต็มถังเห็นว่าทางไหนพี่
ได้ค่ะ TikTok
TikTok
ใช่
โทรไปเลยวันแรกขออย่างเดียวขัดไฟหน้าได้ไหม
<laughs> ใช่
แล้วก็เพิ่มเติมน้ำมันถังหนึ่งก็เติมแล้วก็ใช้ไปเลยมีปัญหาอะไรโทรหามาได้เลยนะครับเครื่องเกียร์ปี
ใช่ โอ ค่ะ ได้ค่ะ
10,000 โล
ได้
ใกล้กันนะได้กลับบ้านบ้างไหมครับ
ได้กลับค่ะใช่บาง
ทุกอาทิตย์ไหม
คะ
ทุกอาทิตย์หรือว่าทุกเดือน
บางทีเดือนละสองครั้ง
อ่ะถ้าไม่เป็นไรถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยกลับบ้านผ่านไป
ใช่ ได้ใช่เพราะว่าบ้านอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยเออเต็นท์อยู่แถวบ้านเวลามีปัญหาอะไรจะได้แวะเข้าไป
แวะให้ดูได้ ได้ครับลองตรวจสอบก่อนนะ
ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวลองเปิดตัวเครื่องเปิดอะไรให้ดูหน่อยนะคะ
ลองดู ได้ครับได้ครับได้ครับ ไม่เคยเห็นรถเลยนะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เพิ่งเห็นวันนี้วันแรก เดี๋ยวดูพร้อมกัน
ได้ค่ะ
น้ำมันเครื่องก็10,000 โลค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
น้ำมันเกียร์ก็ 40,000 ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับอ่ะ เชิญดูได้เลย
ได้เลย
อ่ะ
โอเค
เชิญดูได้นะพี่น็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะเลยฝากระโปรงเนี่ยสวยมาก
ค่ะ โอเค
แล้วก็มีแก้มซ้ายเนี่ยเคยแกะทำสีเพราะว่ามีจักรยานมาเฉี่ยวนิดหน่อยแล้วแกะทำสีเฉยส่วนแก้มนี้ไม่แกะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมเลย
อืมโอเค
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง body นะครับลองตรวจดูก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เติมน้ำหม้อน้ำอันนี้น้ำมันเบรกนะครับอันนี้ตัววัดน้ำมันเครื่องใช่
หม้อน้ำเบรกน้ำมันเครื่องค่ะ
ใช่น้ำมันเครื่องเราก็วัดตรงนี้นะครับบอยเพิ่งเปลี่ยนให้แล้วก็ขับไปเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ที่ปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝนอยู่นี่
ใช่อยู่ตรงนี้นะคะโอเค
นี่ตรงนี้ใช่เห็นไหมมันจะมีรูปฉีดน้ำฝนนี่
ได้ค่ะโอเคได้เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะคะ
นะครับ ใช่ลองดูครับ
keyless อันนี้ก็คือเปิดได้ปกติเลยโอเค
ใช่ใช่เปิดได้ปกติเลย
ค่ะเวลานั้นเป็น push console start ใช่ไหมคะ
push start ใช่ครับที่ลองเข้าไปนั่งดูได้เลยไอ้พวกนี้ก็ใช้งานได้หมดนะลองเดี๋ยวบอยบอกให้ไม่ทันพี่แล้วพี่ไวใช่เหยียบเบรกใช่
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้กันก็เหยียบเบรกก่อนปกตินะคะ
แล้วกดสตาร์ท
โอเค
แบบนี้
เสียงดีค่ะเสียงดี
ไอ้ตัวนี้คือระบบเกียร์ paddle shift
ค่ะ อันนี้ใช้ยังไงอะคะ
บวกลบเลยเวลาสมมุติเราแบบจะใช้เกียร์ต่ำเกียร์สูงก็สามารถ change เกียร์ได้ซ้ายขวาบวกลบเอา
ค่ะ อ๋อโอเค
หรือจะกดตรงนี้ก็ได้
ได้เวลาเราขึ้นเขาอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วแอร์เนี่ยเป็นระบบ dual แยกซ้ายขวานะครับปรับร้อนเย็นแยกซ้ายขวาสองฝั่งเลย
ค่ะ เวลา
ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้
ได้เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันตรงนี้
เติมน้ำมันกับเปิดฝากระโปรงเติมน้ำมันตรงนี้ค่ะ
นี่เติมน้ำมันเปิดนี้ใช่ครับฝากระโปรงเปิดตรงนี้
ฝากระโปรงตรงนี้โอเค
ใช่ครับยางเป็นปี
ยางปีอะไรคะ
2024 ใช่
สี่ก็ใช้ได้อีกสักประมาณ
โอ้
สอง
3-4 ปีสบายๆอ่ะไม่ยากเลย
3 ปีนะคะ โอเคได้งั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะแบบโทรไปใช่แต่ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่นั่นเลยใช่ค่ะโอเค
เดี๋ยว ก็โทรประสานไปได้นะครับเนี่ย <laughs> ไม่เคยเห็นรถอ่ะ
ไม่เคยเห็นรถ <chuckles> ใช่
แล้ววันนี้เห็นตัวจริงเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะชอบชอบมาก <chuckles>
ทำไมถึงไว้ใจขนาดนั้นจริงๆก็ไม่ได้ไกลกันนะเล็กอย่างบ้านอยู่ที่กระทุ่มแบน
ค่ะใช่ คือมันดูแล้วมันถูกโฉลกพอดีอะค่ะดูแล้วว่าพอมันถูกโฉลกปุ๊บก็เอาเลยก็เลยเออโทรไปแล้วพอโทรไปหาติดคุณบอยใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าเออดู
เอาเลย ใช่ใช่
อธิบายนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วก็บอกว่าโอเคแล้วเรากลับมาดูอีกนิดนึง ก็โทรหาคุณบอยอีกทีนึงบอกว่าจะมัดจำเลยเออทำยังไงใช่
จะมาจำเลยขออะไรรู้ไหมน่ารักมากลูกค้าแบบน่ารักมากขัดไฟให้หน่อยได้ไหม <laughs> ขอแค่เนี้ย
<chuckles> ขัดไฟใช่ค่ะ
ขอแค่เนี้ย แล้วก็พอวันส่งมอบเสร็จก็เติมมาให้หน่อยถังหนึ่งอ่ะ
ใช่ <chuckles>
ก็จัดให้แล้วก็พวงมาลัย
ค่ะ ค่ะ
เลอะไหวรถทันไหมเนี่ย
ทันค่ะได้เราไม่มีเลิกเราเอาฤกษ์เราสะดวกใช่ค่ะ
ทัน ไม่มีรถใช่ไหม ครับ สรุปแล้ววันนี้รับไหมครับ
รับค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวบอยขออนุญาตถ่ายรูปเก็บความจำหน่อยนะได้ครับนะ
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลย
โอเค 1 2ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อกันนะมีอะไรโทรหาเลยนะ
ชื่อกันค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ
มีเบอร์ให้รับประกันเครื่องเกียร์ปี
มี
10,000 โลใกล้กันมาก
ค่ะโอเค ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไว้ใจเลือกใช้บริการในทางบอยนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกเส้นทางเจริญหน้าที่ในการงานเยอะๆสูงๆใหญ่โตรีบกลับบ้านแล้วเนาะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะค่ะ
เดี๋ยวทำสัญญากันนะ
ขอให้ขายดีๆนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนบ้านเดียวกัน
ผ่านไปหาด้วยนะ
ค่ะไฟแนนซ์อนุมัติเร็วมากแค่วันเดียวจบเลย
ด้วยตัวลูกค้าด้วยพี่กันน่าจะเครดิตดี
อืม ใช่ คือโทรบอกคุณแอลแล้วพอเสร็จแล้วคุณแอลแจ้งให้กับทางไฟแนนซ์มา อีกวันรุ่งขึ้นมาแล้วก็วันจันทร์เขาก็โทรบอกว่าผ่านรอรับรถได้เลย
เขามาเซ็นให้พี่กันที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็คุณแอลก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมรับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจไหม
คะ
ตกใจไหมทำไมมันไวขนาดนั้น
ตกใจ
เหมือนก็แบบอะไรวะเนี่ยทำไมมันไวจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่อุ้ยลืมถามซันรูฟเปิดยังไง
วะ เอามาขึ้นเลยขึ้นก่อน <laughs> ลืม
ซันรูฟ ซันรูฟลืมไม่เคยมีรถมีซันรูฟ
เฮ้ย นะพี่การลองเล่นดู
อันนี้ปิด
อันนี้ปิดอันนี้เปิดมาตรงนี้
อันนี้เปิดนะคะ
ได้เรื่องอยู่นะ
ได้
นะ
แต่ตอนนี้เปิดไม่ได้เลยฝุ่น <laughs> ฝุ่น
ตอนนี้เปิดไม่ได้ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ได้
สมมติว่าเวลาแบบ
ค่ะ
ไปขับแบบไปต่างจังหวัดแล้วแบบอยากได้อากาศดีๆแล้วก็กดยกตรงนี้ก็ได้พี่นี่พี่กันนี่กดตรงนี้
ค่ะ ใช่
ดัน
อันนี้ขึ้นแล้วเราปิดแล้วก็งัด
กดอีกทีหนึ่งนั้น มันก็ลงแล้วแต่ตรงนี้มือต้องใช้
โอเค
manual
ต้องใช้มือโอเคได้ค่ะอันนี้ปิดแล้วโอเค
รู้ไหม พอได้นะ
ได้ใช่
ลองใช้ดูผม
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
อย่าลืมนะพวงมาลัยอยู่นี่นะ
ได้เลยจ้าได้เลย
โอเค
ค่ะโอเคเดินทางปลอดภัยกันนะคะขอบคุณค่ะไม่ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณนะครับ จ้ะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ จ้ะจ้ะจ้ะรบกวนนิดนึงครับ มีอะไรโทรหานะพี่นะมีอะไรโทรหาได้เลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใบอยู่นั่นนะพี่
ได้เลย
ใบออกรถอ่ะก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเคสนี้พี่กันน่ารักมากๆเลยไม่เคยเห็นรถสักครั้งเลยนะอยู่ใกล้ๆแค่นี้นะ26กิโลเมตรนะและอย่างคนทุ่มแบนด้วยกลับเดิน2ครั้งนะไม่ไปเหลียวแลรถสักครั้งเลยนะครับแล้วก็ส่งไฟแนนซ์มาเซ็นให้ถึงที่วันเดียวอนุมัติปลื้มมากนะครับเป็นรถตัวจริงพี่กันยิ้มกว้างขนาดนี้ผมก็ดีใจนะครับใครได้มาดีต้องที่นี่นะครับรถบ้านมาร์เก็ตขีด Boyza ขอบคุณครับ